ชักช้าเสียเวลาไม่ได้หรอก
จ้าครู
อันดับแรกต้องล้างมือให้สะอาด
เฮ้ย
เข้ากับข้าวอีกแล้วอ่ะ
เขามาร้องเพลงครับไม่ได้มาทำกับข้าว
แล้วก็เช็ดให้แห้ง
เฮ้ย อ๋อเช็ดไมโครโฟนให้แห้ง แล้วอะไรต่อ
เด็กดีเด็กดี
โอ้ย
อะไรต่อจะลืม
ฝึกร้องเพลงไง
ฝึกร้องเพลง
ต้องพูดให้ฉะฉาน
โอ้ใช่ต้องพูดให้ฉะฉานเธอไม่ต้องมายุ่งไม่ต้องมา
มาด้วยกันนะ
อันดับแรกนะ พูดนะ กล้วย
กล้วย
อบ
อบ
เนย
เนย
โรย
โรย
เกลือ
เกลือ
แล้วก็ต้องพูดให้ไวแบบรวบคำ
ยังไง
กล้วยอบเกลือโรยเนย
กล้วยอบเนยโรยเกลือ
กล้วยอบเกลือโรยเนย
เฮ้ย กล้วยอบเนยโรยเกลือ
ฉันว่าผ่านเถอะ
ผ่านอะไรอ่ะ
รสนี้ผ่านได้เลย เอาคำนี้อีกทีหนึ่ง ตามขาด้วยตามขา อร่อย อ่ะ อร่อย ผ่านเลยแค่นี้ผ่านเดี๋ยวฉันร้องให้
เธอเอาอะไรมา
ถือว่าผ่านไปแล้วกับคอร์สร้องเพลง
พอได้แล้วนะ
มาคลาสเต้นบ้างดีกว่า step แรกก่อน การเต้นเนี่ยนับแค่1 2 3 4 5 6 7 8
ให้ทุกคนจำ
ทำตามนะฮะอย่าบังกันนะครับ blocking อย่าบังกันนะ
อย่าบัง
ก้าวขาซ้ายก่อนนะครับ
อย่าบัง
1 2 3 4 5 6 7 8พร้อมนะครับ ไปพร้อมๆกันนะครับ1 2 3 1 2 3 4 5 6 7 8ต่อไปที่8ที่2นะครับเตะแบบนี้ก่อน1 2 3 4แค่นี้ก่อนนะครับ พร้อมนะครับ5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4เฮ้ย เฮ้ยไม่ธรรมดานี่มาเอางี้เดี๋ยวดูครูเป็นตัวอย่างก่อน
ค่ะ
เดี๋ยวครูเต้นแล้วก็เต้นตาม ดนตรีมาครับ
ดู
ท่าจบท่าจบท่าจบ เอาได้
โอ๊ยพอ
พอแล้ว
เดี๋ยว
โอ้โหนักเรียนแต่ละคน บอกได้เลยแบบนี้นะเต้นแบบนี้แล้ว
ไม่ไหวเหรอคะ
ไม่น่าพากูมา
เฮ้ย
อยากรู้ว่าแค่ไหนต้องดูก่อนบ่าย